ภาษาที่มันเป็นทางการเกินทางการแพทย์เกิน
เชิญค่ะเชิญค่ะ
มีความคืบหน้าของอาการของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับผู้ป่วยที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ส่งมา รับการรักษา ที่โรงพยาบาลราชวิถีตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเช้านี้ตอน 7:30 ซึ่งผมได้ไปเยี่ยมก็ ผู้ป่วยก็สัญญาณชีพดีนะครับเรียกรู้สึกตัวดีทำตามคำสั่งได้ดีแล้วก็ได้ทำการทดสอบในเรื่องของระบบประสาทก็พบว่าปกติ คนไข้ก็นอนพักได้นะครับ ก็เท่าที่ดูก็ ตอนนี้ก็ปกติดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงก็คงต้องใช้เวลา เราดูอาการต้องดูอาการอยู่แล้วก็ให้คนไข้พักผ่อน
อาการระหว่าง
วันนี้ก็สัญญาณชีพปกตินะครับแล้วก็คนไข้ก็คือจริงๆเมื่อวานนี้ ก็แค่ก็บาดเจ็บแล้วก็เจ็บปวดแล้วก็มีซี่โครงหักนะแต่วันนี้เนี่ยคนไข้ ก็นอนได้นอนตามปกติเขาก็นอนพักได้สัญญาณชีพคือก็ จากการที่เราติดตามมาคืนหนึ่งก็อาการก็เป็นที่น่าพอใจ ไม่มีอะไรที่เลวลง
มีอะไรที่เรายังมีความวิตกกังวลอะไรบ้างไหมครับ
ก็คงจะต้องเฝ้าสังเกตอาการทางสมองนิดหน่อยแต่เท่าที่ประเมินในเบื้องต้นเนี่ยอาการทางสมองเนี่ย ทางระบบประสาทเนี่ย ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ก็คงยังจะต้องขอดูอาการสักนิดหนึ่ง
อย่างที่บอกว่ากะโหลกศีรษะเขา
ก็กระโหลกศีรษะยุบก็น่า จะถูกลุม น่าจะถูกลุมทำร้ายนะที่ก็พวกเราก็รู้อยู่ว่า คนไข้ที่ส่งมาก็ถูกลุมทำร้าย
ครับ
จากเหตุการณ์อะไรก็พวกเราก็คงทราบดีนะครับก็ทำให้มีกะโหลกศีรษะร้าวแต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไร ก็ไม่ได้ทำความเสียหายให้เนื้อสมอง
ไม่ส่งผลกระทบแน่นอน
คิดว่าไม่น่าจะมีผลกระทบแต่ว่าอันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีต้องมาประเมินคนไข้เป็นระยะระยะอีกทีแต่
เราจะมีการเข้าไปตรวจสอบหรือเข้าไปประเมินคนไข้หรือเข้าไปตรวจเช็คอาการนี้ตลอดใช้ระยะเวลาแค่
อ๋อเรามีหมอดูทุกวัน ก็เป็นหน้าที่ของแพทย์ เจ้าของไข้เขาก็ต้องไปดูทุกวันอยู่แล้วเช้าเย็นนะครับ
เรา จะมีแพทย์
ก็มีเวลาดูของเขาไงก็พยาบาลก็เฝ้าดูแลทุกชั่วโมง นะคนไข้ก็นอนอยู่ในห้องที่เป็นกึ่ง ICU ซึ่งมีพยาบาลเฝ้าตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ
ในเรื่องของการทางรักษาความปลอดภัยอะไรนี้เรามีการวางมาตรการยังไงบ้าง
อ๋อมีทหารเฝ้าตลอด นะ
อยู่แยกพิเศษเลยหรือว่ายังไงครับท่านครับ
ก็อยู่ใน ICU กึ่ง ICU ก็มีคนไข้หลายคน ซึ่งคนไข้ที่อยู่ในนั้นก็ อาการหนักๆทั้งนั้นคงไม่ต้องไป ก็คนไข้ก็อาการหนักทุกคนนะแล้วเราก็มีทหารเฝ้าอยู่ข้างหน้าเรื่องความปลอดภัยไม่มีปัญหาเพราะเราไม่อนุญาต ให้ใครเยี่ยมเลยยกเว้น ภรรยาหรือญาติที่ใกล้ชิดจริงๆนอกนั้นเราไม่ให้เยี่ยมเลย และอีกอย่างเนื่องจากคนไข้ก็อยากจะพักผ่อนนะผมว่าเขา ก็ยังเจ็บแผลเจ็บอะไรเขาก็อยากจะนอนพัก อันนี้ก็
เป็นไง
ก็เป็นเหมือน
อืม
ICU มันจะเป็นห้องรวมอยู่แล้ว ICU
อยู่ตึกไหนครับ
ก็ตึกฉุกเฉินนั่นแหละ
พอได้ ตึกฉุกเฉิน
นะ
ชั้น
ไม่บอก
ได้ได้ตึกฉุกเฉินโอเค
เรื่องความปลอดภัยนะ
แล้ว ได้ครับผมแล้วเรื่องที่ว่าจะย้ายไปโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยครับคืบหน้าอะไรยังไง
เรา แต่ต้องใช้ทหารเฝ้า ก็ยังประสานงานกันอยู่ ยังประสานงานกันอยู่ในเรื่องการย้ายนะยังบอกไม่ได้ ก็คงจะต้องย้ายสักวันหนึ่ง
สาเหตุหลักๆสาเหตุหลักๆที่
ก็ยังประสานอยู่นะ
อยู่ระหว่างประสาน
เรายังไม่สามารถย้ายได้เนื่องจากอะไร
สาเหตุหลักก็หนึ่งอันที่หนึ่งก็ในเรื่องของ ความปลอดภัยของคนไข้การจะย้ายเนี่ยระหว่างทางย้ายเนี่ยเราต้องมั่นใจว่า คนไข้และรถพยาบาลต้องปลอดภัย นะฮะและอันที่สองก็คืออาการคนไข้เท่าที่ดูอาการคนไข้ตอนนี้ ก็ดีขึ้นก็คิดว่า พอจะย้ายได้นะครับซึ่งก็ยังประสานงานกันอยู่
ระยะเวลาในการพักฟื้นนี่คาดว่า สำหรับเคสนี้
อย่างน้อยๆเนี่ย7 ถึง 10 วัน อย่างน้อยๆต้อง7 ถึง 10 วันถึงคนไข้ เรียกว่าน่าจะฟื้นอะไรได้ดีพอสมควร
แล้วถึงจะสามารถย้ายได้ถ้าเราต้องมีความจำเป็นต้อง
ก็การย้ายเนี่ยการย้ายจริงๆผมว่าภายในวันสองวันพอจะย้ายได้ นะแต่ถ้ามันอยู่ในเรื่องของการประสานงาน นะต้องคิดถึงความปลอดภัยคนไข้ความปลอดภัยของ รถพยาบาลด้วยเราต้อง คือการขนย้ายผู้ป่วยต้องมีความปลอดภัยนะ
ครับ
ทุกอย่างนะ
เป็นไปได้ไหมครับว่าจะเคลื่อนย้ายทันไม่มีทาง
ไม่ต้องงานใหญ่ถึงขนาดนั้น
อืม
นะคือไม่ต้องงานใหญ่ถึงขนาดนั้นจะต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ นะครับ
แล้ว เรากังวลเรื่องที่ว่าม็อบเขาจะมาปิดล้อมโรงพยาบาลไหมครับ
ก็คุยกันรู้เรื่อง คือก็เราก็รู้เรื่องตอนนี้มาก็ไม่มีอะไรเขาก็เข้าใจ
อ่าก็คือ
คือเขาเข้าใจว่าเราดูแลคนไข้ เพราะเราก็บอกว่า คนที่เข้ามาเราถือเป็นคนไข้ถึงแม้จะเป็นใครก็ตามเราถือว่าเป็นคนไข้เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลที่จะต้องดูแลคนไข้ให้ดีที่สุด เขาก็เข้าใจ ส่วนเรื่องคดีความต้องไปว่ากันทีหลังซึ่งทางเราไม่เกี่ยว นะฮะอันนี้
เห็นว่าจะมีทางเมื่อวานนี้เห็นกระแสข่าวว่าจะมีการร้อง
มาช่วยอยู่แล้วเนื่องจากว่า ตอนนี้ก็ มีการรักษาความปลอดภัยร่วมระหว่างทหารกับตำรวจอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งพอมีเหตุการณ์ตรงนี้ก็มีผู้แจ้งว่าให้มาช่วยดูแลทหารเขาก็มาดูแลตามปกติ
อืม
และกรณีสมมุติมีการเคลื่อนย้ายมีความจำเป็นที่ต้องอาจจะขอให้ทางทหารเข้ามาช่วยดูในเรื่องของ
ก็ทหารเขาดูแลอยู่แล้ว เขาช่วยอยู่แล้ว
เรื่อง
อืม
ทหารเขาดูแลอยู่แล้วก็เดี๋ยวในเรื่องการย้ายคงต้องประสานงานกันให้ดี
ตอนนี้ได้ทหาร
ผมไม่ได้ถามนะเห็นเป็นสหแล้วก็หน่วยไหนไม่รู้กัน
อืม
ก็ยังไม่ได้ไปถามเขานะแต่เห็นเป็นสหมีสหมาแล้วก็หน่วยเขาคือไม่ได้ไปถามเขาว่ามาจากไหน
ครับ
ไม่ได้ถามสังกัดใน
เราไม่ได้ถามเขา
ในสห อืม
เพราะเราไม่ได้ไปถามเขารายละเอียดก็รู้ว่าเป็นสหส่งมา
ครับ
อืม แล้วจะมีการแถลงข่าวอะไรคืบหน้าอะไรไหมครับ
ก็แถลงข่าวเมื่อเช้าก็มีแถลงข่าวที่โรงพยาบาลสงฆ์นะ
อ๋อ
อันนั้นเป็นแถลงข่าวประจำวันของกองเขาเรียกศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้า
ของกองแพทย์ฉุกเฉิน อ๋อ
ว่า รายงานว่ามีเหตุการณ์อะไรมีผู้บาดเจ็บเท่าไหร่เท่าไหร่นี่เราแถลงทุกวันอยู่แล้วที่โรงพยาบาลสงฆ์นะ
อ๋อครับผม
ซึ่งตรงนี้ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่แถลงข่าวเพราะว่า
อ๋อ
ตอนนี้เราก็ถือว่าเหตุการณ์ก็ปกติแล้ว
ได้
นะครับถือว่าปกติแล้ว
นะคะค่ะแล้วก็ตลอดเลยเนี่ยเห็นก็คือกลุ่มรวมชาวพิมดลนะคะน้ำหวานเย็นหายแจกน้ำแดงนะคะต่างๆก็ไว้นะคะถ้ายังไม่ได้ประกาศก็ขออภัยด้วยนะคะหรือมาแจ้งไว้เดี๋ยวเราประกาศให้นะคะขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอเชิญนกหวีดนะครับให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือกปปสชื่อยาวนะ <laughs> พูดก่อนเดี๋ยวจำไม่ได้ ใช่ไหมฮะมาจากสงขลานะครับจะมาร้องเพลงนะครับให้เตรียมเพลงไว้หน่อยก็เพลงศรัทธาของดินหินเหล็กไฟแล้วก็รักเธอประเทศไทยท่านจะมาแสดงความคิดเห็นให้กับพี่น้อง
อ๋อ พิธีกรวายาเนี่ย แย่งกันแย่งไม่ก่อนจับนะโรงเรียน ผู้ว่าก็ว่าใต้ไว้สวยต้นไหนจะได้ คนดังไม่เอาตาลูกเทพว่าป้าปืนมาคนคนรักมีป้ามาเจ็บป้า คนได้มาเยอะพี่น้องคนจะตายชี้คนนี้ที่อยากจะมันฆ่าตั้งแต่ที่ปวท ตั้งแต่วันจันทร์ แล้วก็รับมาเป็นปีสุดสิ้นและแต่ฉันได้ขึ้นมาเป็นเศษมาได้รักก็คือว่าจะไปยิง